มื้อนี้ข่อยสิมาเล่น M60 พี่น้องแต่บ่แม่น skin ลั่น2นะครับผมจะเล่น skin magazine เพิ่ม magazine 1แล้วก็ damage 1ไปเบิ่งเอาพี่น้องว่ามันสิตึงบ่เป็นนำคนเล่นหรือว่าเป็นนำ skin พี่น้องไปเบิ่งเอาครับผม let's go ดาวหนึ่ง
คือไปไกลแต่ละบัดนี้
เหมือนมันกำลังฮีดกันมันกำลังฮีดกัน ได้ กระสุนกูแห้งหน่อยยี่บักคาน
skill cooldown อยู่
โอ้ไอ้วองไหลเดี๋ยววะ หลังก้อนหินหลังก้อนหินอันทางน้องโน้นน่ะหลังวงชุบอ่ะ เห็นไหม มันกำลังแลนลงไปแลนริมน้ำริมน้ำ240 525
skill cooldown อยู่
ปืนคอยมี30นัดตอนนี้ สุสานสุสาน สวยสวย
Double kill.
ไม่ค่อยได้คิวเหรอ มันคือบ่ขึ้นวะเฮ้ยมีอีก
อือฮึ
กระสุนเหลือ12นัด สูจอได้ปะ เจ็บมากเจ็บมาก เดี๋ยวเก็บกระสุนมาค่านี่กันแป๊บนึง
เหมือนเทิงบ้านมีเลย
จังหวัดไม่สำคัญ ตอนนี้เข้ามาแล้วไอ้บอล
Triple kill.
บนบ้านดาวบนบ้านดาว มาไกลดาว
Quadra kill.
ไอ้บอลในดาวอะไรไง
พบศัตรูแล้ว
ไอ้ว่าดาวแล้ว
ดาวดาวดาวมันเนี่ยเราหอยมันดาว ไอ้หากระสุนเขียวกระสุนวงฝ่านะขบวนนะ เราระวังมันดีดมาอีก โอ้ยไฟสาม
อือฮึรอยเท้าขึ้นน้ำเบอร์สอง
สูห้อยตีนน้ำมันไอ้ได้ยินเสียง
อยู่เทิงบ้านอยู่เทิงราคาเทิงราคา ดาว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 
แสดงมันโดดมาวะลงไหมเปล่าวะ
เก่า ขี้เกียจ
ก็จะคือมีของแสบวะสโคปซีสโคปยัง
ปัดเก่านะ
เป็นบ้าอยากขาควงก็แล้วข่อย
อือฮึ
ขาได้เมาอ่ะ
มึงยิงไผอะ อ๋อ255มีคน
Dominating.
อยู่ใส่อีกอยู่ใส่อีก
สองตัว255สองตัวเลยหลังไอ้วะ
จ่อให้จ่อให้กำลังจ่อให้
แม่งเอ้ยบ่ดาว
โอ้ยเนี่ยบ่เห็นวะเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยบ่เห็นเนี่ยบ่เห็นเดี๋ยวลงให้ก่อน
อืมคือระเบิดคือแล้ว
ดาวหนึ่ง
อืมนี่
Unstoppable.
ต้องมาจากไหนวะ
ดาวสอง มันอยู่ตู้ชุบมันอยู่ตู้ชุบมันดาวแล้วเอาชุบกันเลยระวังนะมันอาจจะชุบเจ้าของ
Rampage.
มันอยู่บักตู้ชุบพอดีมันอยู่หลังตู้ชุบ
ยิงกันได้จังใดวะ
เออมันยิงอะไรจังไหน
มันยิงไหนอัน
หลังก๊กไม้ก๊กไม้บังอยู่ยิงได้เฉย
เปิดสูตรด้วยวะ เรามาชุบเจ้าของแล้วสู
เอาหายเรียนหนีเลยวะ
ดาววะดาว
พบศัตรูแล้ว
Killing spree.
มาค่าหนึ่งแดนขึ้นข้างเนื้อไหนวะไปไหนวะ
ยังขึ้นไปแล้วดิ
ระวังหลังก็สูซ้าก็ตู่นะ ยังมีหลังอีกอยู่นะ
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
เคลียร์ขอบเคลียร์อย่างกันเนาะ ใจเย็น ใจเย็นเอาไปตายวะที
มันอยู่ตรงกลางเลยวะ
นี่หลังมาหลังมาหลังมา คนเดียว กำลังยิงกันนะ
โอเค
เดี๋ยว60กำลังยิงกันนะหลังมา
โอ้ยบักไปอีก
Killing spree.
ตัวนี้ไง ไปหาศูนย์นี่
แตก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 ไหลได้ตัวนึงอยู่ ดาวสอง
มันอยู่ตรงกลางเลย
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วสวย
ยิงกลางดงอีกแล้ว
มองบ้านแอลเหลือว่าสูงบ้านแอลเบิ้งให้ดีนะ
อยู่ตรงกลางเลย
ยังเหลือยังเหลือ ยังดาวไหม
แสดงว่าต้องมันหลีเขาอยู่แถวๆนี้แหละได้เปรียบอยู่ห้อง16ตัวพุ่นอ่ะเฮ้ยเอาแซมเนี่ย เป็นน้ำปืนนี่หลีปืนได้ที่คอยเล่นบ่ค่อยถนัดไม่ค่อยยิงมันบ่ค่อยได้เลยM60นี่คือแบบอันดับหนึ่งแหละปืนที่ผมถนัดที่สุดแล้ว พี่บางโดนที่ไหนพี่ลูกพี่
ยิงมันจะใส่อีก
อะไรยังไง
มองไหน ไอ้
ผมมาอยู่อ่ะ ว่าด้านล่างด้านล่าง
อ๋อมาร์คม่วงเหรอ
Killing spree.
มาอยู่ในเมืองเฮ้ยมันลงมาหลายนะ บนป้อมบนป้อมตีป้อมป้อมป้อมนี่
ป๊อปป๊อปป๊อป
300 300 300
ดาวดาวดาวป๊อปดาว
300มี ตัวนึงไงมันกำลังยิงกันอยู่
Killing spree.
ตัวเดียวสวยสูไปหมุนอยู่แต่ในนั่น อ๋อหลังก้อนหินหลังก้อนหิน300 300หลังก้อนหิน
มียาไหม
พบศัตรูแล้ว
เอาเหลือตัว โอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วหลังก้อนหิน
แม่ตัวเดียวแรกเห็นแล้ว
ฮัลโหลพี่
เนี่ยกำลังสีลอยไว้เห็นเสย เอ้า
โอ้ยบักปอบนี่คือยิงกูแห้งแต่บักฮามงไงเนาะ
เอ้า
นี่คมว่ะ
เฮ้ยมันยิงคมมะเนี่ย
ห่วย
อยู่กันยังไง
Killing spree.
อย่าคมอย่าคมบักปอบบักฮาจะคมนะว่ะบักฮามงไงเนาะ Is that how yes from yes sir ว้าว บักปอบ <laughs>